โรงเรียนสอนขับรถเซฟดีไดรเวอร์สวัสดีค่ะ วันนี้มีข้อสอบในหลักสูตรรถขนส่งชนิดที่ 3 มาฝากนักเรียนกันนะคะ เรามาเริ่มที่ชุดที่ 1 กันเลยค่ะ ข้อ 1 ค่ะ การออกรถทุกครั้งควรปฏิบัติอย่างไร กอไก่ใช้เกียร์สูง ขอไข่ใช้เกียร์ต่ำและเคลื่อนรถออกอย่างช้าๆ คอควายเร่งเครื่องออกอย่างรวดเร็ว งองูไม่มีข้อใดถูก คำตอบที่ถูกต้องคือขอไข่ค่ะ ใช้เกียร์ต่ำและเคลื่อนรถออกอย่างช้าๆ ข้อ 2 ค่ะ ในการบรรทุกเสาเข็มงานก่อสร้างหรือท่อนซุงที่มีความยาวมาก เพื่อให้เหมาะสมกับงานและเกิดความปลอดภัย ต้องใช้รถตามข้อใด กอไก่ รถลากจูงรถกึ่งพ่วงบรรทุกวัสดุยาว ขอไข่ รถสาลี่ คอควาย รถที่ใช้ในงานเกษตรกรรม งองู รถ10 ล้อ คำตอบที่ถูกต้องคือกอไก่ค่ะ รถลากจูงรถกึ่งพ่วงบรรทุกวัสดุยาว ข้อ 3 ค่ะ การต่อรถพ่วงควรปฏิบัติอย่างไร กอไก่ เคลื่อนรถลากจูงให้ตรงกับรถพ่วง ขอไข่ ต่อสายลมเบรกและสายไฟไปยังรถพ่วง คอควาย ถอยหลังรถลากจูงอย่างช้าๆ เพื่อให้สลักพ่วงร้อยกับห่วงลาก งองู ถูกทุกข้อ คำตอบที่ถูกต้องคืององูค่ะ ถูกทุกข้อค่ะ ข้อ 4 ค่ะ หากจำเป็นต้องปลดรถกึ่งพ่วงออกจากรถลากจูง ในกรณีที่มีน้ำหนักบรรทุกอยู่บนรถกึ่งพ่วง ไม่ควรปฏิบัติอย่างไร กอไก่ ต้องหมุนเท้าค้ำยันขึ้นตั้งรับ โดยเผื่อขึ้นไปเพื่อลดแรงกดกับจานหมุน ขอไข่ ต้องหาพื้นที่ซึ่งสามารถรองรับน้ำหนักตัวรถรวมทั้งน้ำหนักบรรทุกได้อย่างมั่นคง คอควาย ตั้งเท้าค้ำยันแล้วเคลื่อนรถลากจูงออกอย่างรวดเร็ว งองู ถูกทุกข้อ คำตอบที่ถูกต้องคือคอควายค่ะ ตั้งเท้าค้ำยันแล้วเคลื่อนรถลากจูงออกอย่างรวดเร็ว ข้อ 5 ค่ะ สิ่งสำคัญที่ผู้ขับรถลากจูงรถพ่วงหรือรถกึ่งพ่วงจะต้องรู้คือข้อใด กอไก่ ความสามารถในการบรรทุกและการใช้งานของระบบห้ามล้อ ขอไข่ ชื่อและที่อยู่ของผู้ผลิต คอควาย อู่ซ่อมรถ งองู สถานที่ซื้ออะไหล่ คำตอบที่ถูกต้องคือกอไก่ค่ะ ความสามารถในการบรรทุกและการใช้งานของระบบห้ามล้อ ข้อ 6 ค่ะ ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับน้ำหนักรถรวมน้ำหนักบรรทุกของรถกึ่งพ่วง กอไก่ น้ำหนักรถรวมน้ำหนักบรรทุกทั้งหมดจะลงบนเพลาล้อของรถคันลากจูง ขอไข่ ไม่มีข้อใดถูก คอควาย น้ำหนักรถรวมน้ำหนักบรรทุกบางส่วนจะเฉลี่ยลงบนเพลาล้อของรถคันลากจูง งองู น้ำหนักรถรวมน้ำหนักบรรทุกทั้งหมดจะลงบนเพลาล้อของรถกึ่งพ่วง คำตอบที่ถูกต้องคือคอควายค่ะ น้ำหนักรถรวมน้ำหนักบรรทุกบางส่วนจะเฉลี่ยลงบนเพลาล้อของรถคันลากจูง ข้อที่ 7 ค่ะ รูปภาพนี้เป็นลักษณะของรถตามข้อใด กอไก่ รถกึ่งพ่วงบรรทุกวัสดุยาว ขอไข่ รถกึ่งพ่วง คอควาย รถลากจูง งองู รถพ่วง คำตอบที่ถูกต้องคือกอไก่ค่ะ รถกึ่งพ่วงบรรทุกวัสดุยาว ข้อ 8 ค่ะ ข้อใดถูกต้องในการขับรถขึ้นทางลาดชัน กอไก่ ใช้เกียร์สูง ขอไข่ ใช้ความเร็วสูง คอควาย ให้ใช้แรงม้าที่สูงสุดเท่านั้น งองู ใช้ความเร็วต่ำและเคลื่อนรถขึ้นอย่างช้าๆและด้วยความระมัดระวัง คำตอบที่ถูกต้องคืององูค่ะ ใช้ความเร็วต่ำและเคลื่อนรถขึ้นอย่างช้าๆและด้วยความระมัดระวัง ข้อ 9 ค่ะ รูปภาพนี้เป็นลักษณะการใช้งานของรถตามข้อใด กอไก่ รถลากจูงรถกึ่งพ่วงใช้ขนส่งผู้โดยสาร ขอไข่ รถลากจูงรถกึ่งพ่วงบรรทุกวัสดุยาว คอควาย รถลากจูงรถพ่วงใช้ขนส่งสัตว์และสิ่งของ งองู รถกระบะบรรทุกส่วนบุคคล คำตอบที่ถูกต้องคือคอควายค่ะ รถลากจูงรถพ่วงใช้ขนส่งสัตว์และสิ่งของ ข้อ 10 ค่ะ ในการขับรถลากจูงรถพ่วงหรือรถกึ่งพ่วง ผู้ขับรถควรปฏิบัติตามข้อใด กอไก่ ขับรถชิดไหล่ทางมากเกินไปในขณะฝนตกหรือไหล่ทางนุ่ม ขอไข่ การหักเลี้ยววงแคบ คอควาย ห้ามล้อทันทีทันใดโดยไม่จำเป็น งองู ตรวจสภาพรถก่อนใช้งานทุกครั้ง คำตอบที่ถูกต้องคืององูค่ะ ตรวจสภาพรถก่อนใช้งานทุกครั้ง ข้อที่ 11 ค่ะ การปลดรถกึ่งพ่วงออกจากรถลากจูงควรทำในกรณีใด กไก่ ขณะบรรทุกสิ่งของอยู่เต็มบนรถ ขอไข่ ขณะที่รถยังมีการเคลื่อนที่ คอควาย ขณะไม่มีสิ่งของบรรทุกอยู่บนรถ งองู ขณะทำการบรรทุกแต่สิ่งของอยู่ทางด้านท้ายของรถกึ่งพ่วง คำตอบที่ถูกต้องคือคอควายค่ะ ขณะไม่มีสิ่งของบรรทุกอยู่บนรถ ข้อ 12 ค่ะ การขับรถลากจูงรถพ่วงหรือรถกึ่งพ่วงในกรณีใด รถมักจะส่ายทำให้การควบคุมยากและเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย กไก่ ขับรถถอยหลังด้วยความระมัดระวัง ขอไข่ ขับรถขึ้นทางลาดชันด้วยเกียร์ต่ำอย่างช้าๆ คอควาย ขับรถด้วยความเร็วสูง งองู ขับรถด้วยความเร็วต่ำ คำตอบที่ถูกต้องคือคอควายค่ะ ขับรถด้วยความเร็วสูง ข้อ 13 ค่ะ ข้อใดไม่ใช่ข้อห้ามในการปฏิบัติสำหรับผู้ขับรถลากจูงรถพ่วงหรือรถกึ่งพ่วง กไก่ เหยียบคลัตช์หรือใช้เกียร์ว่างในขณะขับรถลงทางลาดชัน ขอไข่ ขับรถด้วยความเร็วที่กฎหมายกำหนด คอควาย นำรถที่ไม่มีอุปกรณ์สำหรับล็อกตู้สินค้ามาใช้ในการขนส่งตู้บรรทุกสินค้า งองู ขับรถด้วยความเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด คำตอบที่ถูกต้องคือขอไข่ค่ะ ขับรถด้วยความเร็วที่กฎหมายกำหนด ข้อ 14 ค่ะ การหยุดรถลากจูงรถพ่วงหรือรถกึ่งพ่วงเพื่อให้เกิดความปลอดภัยควรปฏิบัติอย่างไร กไก่ ไม่มีข้อใดถูก ขอไข่ ใช้เกียร์ว่างเพื่อให้รถไหลไปและหยุดเองในที่สุด คอควาย ใช้เบรกมือในการหยุดรถ งองู ใช้เบรกไอเสียในการชะลอความเร็วของรถลงและเปลี่ยนเกียร์มาอยู่ที่เกียร์ลำดับต่ำ คำตอบที่ถูกต้องคืององูค่ะ ใช้เบรกไอเสียในการชะลอความเร็วของรถลงและเปลี่ยนเกียร์มาอยู่ที่เกียร์ลำดับต่ำ ข้อ 15 ค่ะ ในการเลี้ยวรถลากจูงรถพ่วงหรือรถกึ่งพ่วงควรปฏิบัติอย่างไร กไก่ ใช้เกียร์ว่างเพื่อให้รถไหลไปเอง ขอไข่ให้เลี้ยวมุมแคบที่สุดเท่าที่จะทำได้ คอควายไม่มีข้อใดถูก งองูลดความเร็วของรถและลดลำดับเกียร์ลงตามความเหมาะสม คำตอบที่ถูกต้องคืององูค่ะลดความเร็วของรถและลดลำดับเกียร์ลงตามความเหมาะสม ข้อ 16 ค่ะ การเปลี่ยนลำดับเกียร์ของรถลากจูงรถพ่วงหรือรถกึ่งพ่วงควรคำนึงถึงข้อใด กอไก่ ความเร็วรอบของเครื่องยนต์ ขอไข่ ความเร็วของรถ คอควาย สภาพการจราจร งองู ถูกทุกข้อ คำตอบที่ถูกต้องคืององูค่ะ ถูกทุกข้อ ข้อ 17 ค่ะ ในการขับรถลากจูงรถพ่วงเลี้ยวถอยหลังโดยใส่สลักล็อกไว้จะมีผลอย่างไร กอไก่ถูกทุกข้อ ขอไข่ยางล้อหน้าจะสึกหรอมาก คอควายระบบรองรับน้ำหนักจะสึกหรอมาก งองูอายุการใช้งานของจานหมุนจะสั้นลง คำตอบที่ถูกต้องคือกอไก่ค่ะถูกทุกข้อค่ะ ข้อ 18 ค่ะ ในกรณีที่ผู้ขับรถลากจูงได้ตรวจสอบอุปกรณ์และส่วนควบของรถก่อนนำออกใช้แล้วพบว่าชำรุดควรปฏิบัติอย่างไร กอไก่แจ้งให้เจ้าของรถทราบแล้วนำรถนั้นไปใช้งานตามปกติ ขอไข่ นำรถไปใช้ให้เสร็จงานในวันนั้นก่อนจึงทำการซ่อมแซม คอควายขับรถนั้นไปซ่อมที่อู่ งองูแจ้งให้เจ้าของรถทราบเพื่อซ่อมแซมและไม่นำรถออกใช้งานเป็นอันขาดจนกว่าจะซ่อมแซมเสร็จ คำตอบที่ถูกต้องคืององูค่ะแจ้งให้เจ้าของรถทราบเพื่อซ่อมแซมและไม่นำรถออกใช้งานเป็นอันขาดจนกว่าจะซ่อมแซมเสร็จ ข้อ 19 ค่ะ หากขับรถบนสภาพถนนในข้อใดจะทำให้แหนบรถพ่วงหักหรือชำรุดได้หากไม่ระมัดระวัง กอไก่ทางต่างระดับเยอะๆ ขอไข่ถูกทุกข้อ คอควายคอสะพานที่ทรุดตัวลงมากๆ งองูถนนที่มีหลุมขนาดใหญ่ คำตอบที่ถูกต้องคือขอไข่ค่ะถูกทุกข้อ ข้อ 20 ค่ะ ข้อใดไม่ใช่เหตุผลที่รถที่มีลักษณะคล้ายรถกึ่งพ่วง ที่เรียกว่ารถสาลี่ไม่เหมาะสมที่จะนำมาใช้งาน กอไก่ไม่มีจานล้อที่ 5 ขอไข่ไม่มีโครงคัสซีที่ปรับความยาวได้ คอควายไม่มีอุปกรณ์ห้ามล้อในส่วนรถกึ่งพ่วง งองูบรรทุกได้มากที่สุด คำตอบที่ถูกต้องคืององูค่ะ บรรทุกได้มากที่สุดค่ะ ข้อ 21 ค่ะ การเบรกอย่างรุนแรงมีผลต่อรถลากจูงรถพ่วงอย่างไร กอไก่ทำให้อุปกรณ์ต่อพ่วงชำรุดได้ ขอไข่ทำให้หยุดรถได้อย่างปลอดภัย คอควายลดการสึกหรอของเครื่องยนต์ งองูช่วยยืดอายุการทำงานของเบรก คำตอบที่ถูกต้องคือกอไก่ค่ะ ทำให้อุปกรณ์ต่อพ่วงชำรุดได้ ข้อ 22 ค่ะ ผู้ขับรถลากจูงที่ดีควรปฏิบัติอย่างไร กอไก่ตรวจสภาพรถก่อนใช้งานทุกครั้ง ขอไข่ถูกทุกข้อ คอควายวางแผนการเดินทางล่วงหน้า งองูพักผ่อนให้เพียงพอก่อนขับรถ คำตอบที่ถูกต้องคือขอไข่ค่ะ ถูกทุกข้อค่ะ ข้อ 23 ค่ะ ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับน้ำหนักรถรวมน้ำหนักบรรทุกของรถพ่วง กอไก่ น้ำหนักรถรวมน้ำหนักบรรทุกทั้งหมดจะลงบนเพลาล้อของรถลากจูง ขอไข่ น้ำหนักรถรวมน้ำหนักบรรทุกบางส่วนจะเฉลี่ยลงบนเพลาล้อของรถพ่วง คอควาย น้ำหนักรถรวมน้ำหนักบรรทุกบางส่วนเฉลี่ยลงบนเพลาล้อของรถลากจูง งองู น้ำหนักรถรวมน้ำหนักบรรทุกทั้งหมดลงบนเพลาล้อสมบูรณ์ในตัวรถพ่วงเอง คำตอบที่ถูกต้องคืององูค่ะ น้ำหนักรถรวมน้ำหนักบรรทุกทั้งหมดลงบนเพลาล้อสมบูรณ์ในตัวรถพ่วงเอง ข้อ 24 ค่ะ ห้ามผู้ขับรถลากจูงรถพ่วงและรถกึ่งพ่วงปฏิบัติตามข้อใด กอไก่ เหยียบคลัตช์หรือใช้เกียร์ว่างในขณะขับรถลงทางลาดชัน ขอไข่ ขับรถด้วยความเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด คอควาย ถูกทุกข้อ งองู นำรถบรรทุกที่ไม่มีอุปกรณ์สำหรับล็อกตู้สินค้ามาใช้ในการขนส่งตู้บรรทุกสินค้า คำตอบที่ถูกต้องคือคอควายค่ะ ถูกทุกข้อ ข้อ 25 ค่ะ ในการขับรถลากจูงรถพ่วงและรถกึ่งพ่วงนั้น ผู้ขับรถควรปฏิบัติตามข้อใด กไก่ถูกทุกข้อ ขอไข่หลีกเลี่ยงการเบรกอย่างรุนแรง คอควาย กรณีขับรถลากจูงรถพ่วง เวลาถอยหลังทางตรง ให้ใส่สลักจานหมุนทุกครั้ง งองู ขับรถด้วยความระมัดระวัง คำตอบที่ถูกต้องคือกอไก่ค่ะ ถูกทุกข้อค่ะ ข้อ 26 ค่ะ รถพ่วงหมายถึงรถตามข้อใด กอไก่ รถที่เคลื่อนที่โดยใช้รถอื่นลากจูง ขอไข่ รถที่ใช้ลากจูงรถอื่น คอควาย รถกระบะบรรทุกส่วนบุคคล งองู รถที่มีลักษณะของรถไม่มีแรงขับเคลื่อนในตัวเอง คำตอบที่ถูกต้องคือกอไก่ค่ะ รถที่เคลื่อนที่โดยใช้รถอื่นลากจูง ข้อ 27 ค่ะ ในการขับรถแซงเพื่อขึ้นหน้ารถยนต์อื่น ผู้ขับรถลากจูงรถพ่วงหรือรถกึ่งพ่วงไม่ควรปฏิบัติตามข้อใด กอไก่ไม่แซงในขณะที่ฝนตกหนัก ขอไข่เมื่อแซงแล้วหักพวงมาลัยเพื่อให้รถชิดช่องทางด้านซ้ายอย่างรวดเร็ว คอควายให้สัญญาณก่อนแซง งองูมองกระจกข้างและกระจกมองหลังทุกครั้งก่อนแซง คำตอบที่ถูกต้องคือขอไข่ค่ะ เมื่อแซงแล้วหักพวงมาลัยเพื่อให้รถชิดช่องทางด้านซ้ายอย่างรวดเร็ว ข้อ 28 ค่ะ ข้อใดถูกต้องในการขับรถลากจูงรถพ่วงหรือรถกึ่งพ่วงถอยหลัง กอไก่ ควรถอยอย่างช้าๆด้วยความระมัดระวัง และให้สัญญาณในการถอยหลังทุกครั้ง ขอไข่ บริเวณที่จะถอยหลังต้องไม่มีสิ่งกีดขวางหรือยานพาหนะอื่น คอควาย ถูกทุกข้อ งองู การถอยหลังในที่คับขันจำเป็นต้องมีผู้คอยดูท้ายรถให้ คำตอบที่ถูกต้องคือคอควายค่ะ ถูกทุกข้อค่ะ ข้อ 29 ค่ะ ข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับการบรรทุกน้ำหนักของรถลากจูงรถพ่วงหรือรถกึ่งพ่วง กอไก่ น้ำหนักสูงสุดไม่ควรเกินกำหนด ขอไข่ค่ะ รถที่ติดตั้งถังจะต้องติดตั้งในตำแหน่งที่สามารถกระจายน้ำหนักบรรทุกลงบนเพลาหน้าและเพลาหลังได้อย่างเหมาะสม คอควายถูกทุกข้อ งองูให้ของที่มีน้ำหนักมากอยู่ข้างล่าง คำตอบที่ถูกต้องคือคอควายค่ะ ถูกทุกข้อค่ะ ข้อ 30 สุดท้ายสำหรับชุดนี้แล้วค่ะ การต่อรถกึ่งพ่วงทำอย่างไรจึงจะทราบว่าสลักปากนกแก้วได้ล็อกสลักคิงพินเรียบร้อยแล้วกอไก่ตรวจสอบด้วยตนเอง ขอไข่เดินหน้ารถอย่างรวดเร็ว คอควายถอยหลังรถลากจูงกระแทกซ้ำอย่างแรง งองูไม่มีข้อใดถูก คำตอบที่ถูกต้องคือกอไก่ค่ะ ตรวจสอบด้วยตนเอง
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Line @Savedee หรือเพจโรงเรียนสอนขับรถเซฟดีไดรเวอร์ฉะเชิงเทราขอให้นักเรียนทุกคนสอบผ่านกันนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากโรงเรียนสอนขับรถเซฟดีไดรเวอร์ โรงเรียนสอนขับรถมาตรฐานแห่งแรกประจำจังหวัดฉะเชิงเทราสวัสดีค่ะ